I gotta chill because I'm way too stressed out. I've been praying for a big blessing now. I don't ask for much, will you help me out? Will you help me out? Don't you back down. You'll figure it out.
สวัสดีครับ สิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้นะครับ คือ Pinarello GREVIL F5 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ จาก Pinarello โดย Pinarello GREVIL F5 ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับชุดขับ Rival 1x13 1x13 ป่ะวะ ใช่ป่ะวะ ใช่แหละ 1 2 3 4 5
A few moments later.
10 11 12 13 13 โอเค ถูกต้อง อ่ะ ถูกละ 13 speed นะครับ แล้วอะไรวะ คราวนี้นะครับเราจะมาเจาะดูชิ้นส่วนกันแต่ละชิ้นเลยนะครับไล่เรียงกันมาตั้งแต่แฮนด์นะครับโดยแฮนด์เนี่ยนะครับที่มาเนี่ยแฮนด์ Tiger และ Jago รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งตรงนี้นะก็จะเป็นแฮนด์ TICR ซ่อนสายข้างในหมดนะครับโดยที่สายน้ำมันเนี่ยนะก็จะร้อยผ่านเข้ามาใน stem นะครับแล้วก็เข้าไปที่ตรงนี้ทำให้รูปลักษณ์ดูสวยงามนะครับไม่เกะกะไม่มีสายส่วนเกินโผล่ขึ้นมาสักนิดเดียวนะครับอย่างที่2นะครับที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเข้ามาดูนี่เลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นช่องเก็บของนะครับผมซึ่งสามารถซื้ออะไหล่เพิ่มได้เนาะแล้วก็ใส่ถุงเข้าไปเนี่ยนะตรงนี้นะก็จะสามารถแบบว่าเก็บไอ้แบบพวกถุงต่างๆอุปกรณ์ต่างๆไว้ในนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นยางในไม่ว่าจะเป็นปะยางนะครับตัว CO2 ตัวปั๊มนะครับใส่เข้าไปไว้ในเฟรมได้เลยนะครับโดยมาพร้อมกับตัวนี้นะครับก็จะมีช่องตรงนี้เขาใส่เข้าไปนะครับอ่ะโอเคนะครับผมอย่างที่3นะครับที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าหลักอานเนี่ยนะครับโอ้โหแบบรูปร่างดูดีมากนะครับเพรียวบางลงกว่าเดิมเยอะเลยนะครับแต่ยังคงคุณลักษณะที่แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ aero มากๆด้วยนะครับตัวนี้นะครับลักษณะที่1ก็คือทำให้มันมีความนุ่มสบายนะครับเหมาะกับการปั่น gravel และอย่างที่2นะครับก็ยังคงคุณลักษณะ aero อยู่เช่นเคยนะครับเพราะว่าออกแบบมาเนี่ยเป็น U shape นะครับแล้วก็ flat back ที่ด้านหลังตรงนี้นะครับถัดมานะครับสิ่งที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะครับก็อาจจะเห็นว่าตรงที่ตะเกียบหน้าเนี่ยนะมันมีอะไรอยู่เนี่ย3จุดอยู่เนี่ยนะครับผมซึ่งไอ้3จุดอยู่เนี่ยนะครับอันเอาไว้ใช้สำหรับติดตั้งกระเป๋าด้านข้างได้นะครับโดยที่จักรยาน gravel ตัวนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะเป็นจักรยาน gravel แล้วนะครับยังสามารถเอามาทำเป็นจักรยาน touring ได้อีกด้วยนะครับและอย่างที่4นะครับตัวกันข้างล่างเนี่ยนะครับก็ถูกออกแบบมาให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะครับถัดมาครับมาดูที่บริเวณนี้ด้านใต้ top tube นะครับตรงนี้จะมีตัวรูน็อตมาเนี่ยนะครับซึ่งตัวนี้สามารถให้ออกแบบมาติดกระเป๋าใต้เฟรมได้ด้วยตรงที่บริเวณนี้สามเหลี่ยมนี้และถ้าเท่านั้นยังไม่พอนะครับที่บริเวณท่อบนเนี่ยนะครับก็สามารถติดตั้งกระเป๋าที่เป็น bento box ได้อีกเหมือนกันนะครับทำให้เราสามารถใส่เจลนะครับอาหารผงเกลือแร่นะครับพวกของกินทั้งหลายแหล่นะครับเอาใส่ไว้ในนี้นะครับก็ทำให้เราสามารถขี่ไปด้วยกินไปด้วยได้นะครับ และมาให้เลือกกันทั้งหมด1สีถ้วน ซึ่งนั่นก็คือสีที่เห็นอยู่นี่นะครับสนนราคาอยู่เพียงแค่ 169,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับท่านใดก็ตามนะครับที่สนใจสามารถเข้ามาดูตัวจริงกันได้ที่ร้าน alta24.com แห่งนี้ที่บริเวณถนนลาดกระบัง